เมื่อครอบครัวหนึ่งได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่แถวชานเมือง แต่ว่าพวกเขากลับต้องเจอกับฝันร้าย เมื่อมันได้มีจดหมายปริศนาถูกส่งมาอย่างไม่หยุดหย่อน โดยมีเนื้อหาใจความว่าใครสักคนหนึ่งกำลังแอบเฝ้ามองทุกคนอยู่ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ และทำให้พวกเขาต้องเจอกับเรื่องแปลกๆอยู่ทุกวัน สุดท้ายแล้วครอบครัวนี้จะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง และจะสามารถหนีจากความชิบหายเหล่านี้ได้หรือไม่ เชิญหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Watcher หลังจากที่ดีนได้ไปพบกับเจ้าของบ้านคนเก่าที่ชื่อว่าแอนดรูมา และรู้ว่ามิดกับโมนั้นเป็นพวกลัทธิดื่มเลือด ต่อมาพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึก ในขณะที่ดาโกต้ากำลังจอดรถอยู่บริเวณบ้านของดีน เพื่อจะคอยเฝ้าระวังให้ จู่ๆแอลลี่ก็ได้โผล่เข้ามาหา เพราะเธอได้แอบหนีออกมาจากโรงแรม แล้วชวนให้ดาโกต้าไปลงแช่น้ำด้วยกัน จากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปที่สระว่ายน้ำ แล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งถึงเช้าวันต่อมา ดีนก็ได้จ้างให้ช่างเข้ามาปรับปรุงห้องครัวใหม่ และก็ทำให้เกิดเสียงดังรบกวนไปยังบ้านที่อยู่ข้างๆ โมจึงรีบออกมาหาเพราะไม่พอใจที่ดีนทำลายความสงบสุขของเธอ และถามว่าทำไมถึงไม่ยอมแจ้งเรื่องนี้ให้เธอทราบก่อน เธอจะได้ย้ายหนีออกไปอยู่บ้านอีกหลังที่ไม่ต้องได้ยินเสียงเหล่านี้ แถมยังรู้สึกเสียดายความสวยงามของบ้านหลังนี้ เพราะมันกำลังจะถูกปรับปรุงใหม่ แต่ดีนก็ไม่สนว่าโมจะรู้สึกยังไง เพราะนี่มันคือบ้านของเขา และเขาก็สามารถทำอะไรกับมันก็ได้ พร้อมกับไล่ให้โมออกไปจากพื้นที่บ้านของเขาทันที เพราะโมกำลังบุกรุกเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึก ในขณะที่ดีนกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆมันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น ซึ่งพอเขาไปดูที่หน้าต่าง แต่ว่าก็ไม่พบอะไรเลย จนเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา พวกนอร่าและลูกๆก็ได้พากันกลับมาจากโรงแรม แต่ว่าในระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงรถพยาบาลกำลังมา พอพากันตามออกไปดูข้างนอก ทันใดนั้นลูกชายของมิดกับโมที่ชื่อว่าคริสโตเฟอร์ ก็ได้เข้ามาต่อว่าใส่ดีน ที่เป็นต้นเหตุทำให้พ่อกับแม่ของเขาเกิดความกลัว และตัดสินใจฆ่าตัวตายตามกันไป ซึ่งคริสโตเฟอร์ก็ยังบอกอีกว่า แม่ของเขากำลังป่วยเป็นมะเร็ง และจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน แต่ว่าดีนก็มาทำเสียงดังรบกวน แถมยังข่มขู่พวกเขาอีก พวกเขาก็เลยตัดสินใจพากันจากโลกนี้ไป ต่อมาเมื่อเวลาได้ผ่านไปจนตกดึก ขณะที่ดีนกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆสัญญาณเตือนภายในบ้านก็ได้ดังขึ้น ซึ่งพอดีนพยายามตามหาดูทั่วทั้งบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกตเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งเมื่อเขาได้ไปดูที่นอกหน้าต่าง ก็เจอกับแจสเปอร์ที่กำลังมายืนดูอยู่ข้างนอก ก่อนที่จะยิ้มออกมาแล้วเดินกลับเข้าบ้านของตัวเองไป จากนั้นในวันต่อมา ดีนก็ได้เอาเรื่องเกี่ยวกับลัทธิดื่มเลือดเด็ก ที่ได้ยินจากแอนดรูไปเล่าให้กับทีโอดอร่าฟัง แต่ทีโอดอร่าก็บอกว่า เธอได้ลองไปสืบประวัติของแอนดรูมาแล้ว และก็พบว่าเขานั้นเป็นคนที่ชอบโกหกจนเป็นสันดาน เมื่อ2 ปีก่อนเขาได้กล่าวหาใส่ครูใหญ่คนหนึ่ง ว่าเป็นโรคจิตที่ชอบทำอนาจารเด็ก และล่วงเกินลูกชายของเขาตอนไปทัศนศึกษา แต่พอตำรวจได้สืบเรื่องนี้ดูแล้ว กลับพบว่าลูกของแอนดรูไม่ได้ไปทัศนศึกษาด้วยซ้ำทำให้ความจริงจึงเปิดเผยว่าแอนดรูนั้นเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมา และทีโอดอร่าก็มั่นใจว่ามิดกับโมไม่ใช่คนร้ายที่ส่งจดหมายมาอย่างแน่นอน เพราะเธอเองก็กำลังป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกัน และเข้าใจดีว่าคนที่กำลังใกล้จะตายจะไม่มีวันทำเรื่องแบบนี้เด็ดขาด ทีโอดอร่าจึงเล็งเป้าหมายหลักไปที่แจสเปอร์แทน เพราะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับดีน และกำลังมีอาการป่วยทางจิต ต่อมาเมื่อดีนได้กลับไปถึงที่บ้าน เขาก็เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังเปิดหาอาหารกินในตู้เย็น ซึ่งชายคนนั้นก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าจอห์นเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจอาคารที่มาตรวจดูการปรับปรุงของบ้านหลังนี้ และภรรยาของดีนก็สั่งเอาไว้ ว่าถ้าอยากกินอะไรก็สามารถหาในตู้เย็นได้เลย แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจอาคารก็บอกว่า ก่อนหน้าที่ดีนจะกลับมาถึง เขาเห็นลูกสาวของดีนกับพนักงานติดกล้องวงจร ดูสนิทสนมกันเหมือนกับว่ากำลังคบกันอยู่ พร้อมกับแนะนำดีนว่าให้พาครอบครัวไปเข้าโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ดูบ้าง เพราะบางทีอาจจะทำให้ชีวิตในครอบครัวดีขึ้น จากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจอาคารได้กลับออกไปแล้ว ดีนก็ลงไปหาช่างที่กำลังปรับปรุงห้องใต้ดิน แล้วบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้าผู้ตรวจอาคารที่ชื่อว่าจอห์นดังนั้นอย่าได้ให้มันมาตรวจงานที่นี่อีก แถมดูเหมือนจะเป็นคนที่คลั่งศาสนาเป็นอย่างมาก แต่ช่างกลับถามดีนว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจอาคารในเมืองนี้มีแค่แกรี่กับอลัน และพวกเขาจะยังไม่มาตรวจจนกว่างานจะเสร็จ ซึ่งแปลว่าคนที่ดีนเพิ่งจะเจอเมื่อกี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตรวจอาคารตัวจริง และกำลังถูกชายคนนั้นหลอก ต่อจากนั้นดีนก็ได้ไปพบกับทีโอดอร่าอีกครั้ง เนื่องจากตอนนี้ทีโอดอร่าได้ไปเจอกับข้อมูลสำคัญบางอย่างมา ซึ่งเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนเก่าที่ถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับ และไม่ได้เปิดเผยให้กับคนภายนอกรู้ ครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ซึ่งผู้เป็นพ่อมีชื่อว่าจอห์นกราฟ ชีวิตของเขานั้นรักอยู่สองอย่างคือครอบครัวกับโบสถ์และจอห์นกราฟก็มักจะไปเข้าโบสถ์ทุกๆวันอาทิตย์ แต่ว่าเมียของเขานั้นกลับเป็นคนติดเหล้าและไม่ยอมสนใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเหมือนกับเขา แถมลูกอีกสองคนก็ไม่มีใครยอมเชื่อฟังเขาเลย จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเขาก็ได้รับจดหมายจากผู้เฝ้าดู ว่ามีคนกำลังคอยจับตาดูบ้านของจอห์นอยู่ แถมยังรู้ชื่อของทุกคนในครอบครัว ซึ่งจดหมายเหล่านั้นมันก็ถูกส่งมาอย่างต่อเนื่องฉบับแล้วฉบับเล่า แต่จอห์นก็พยายามเก็บเอาไว้เป็นความลับไม่ยอมบอกให้ครอบครัวรู้ จนมาถึงวันหนึ่งในระหว่างที่เขากลับมาถึงบ้าน เขาก็เห็นว่าลูกสาวกำลังพาเพื่อนเข้ามาจัดปาร์ตี้ แถมคนที่กำลังเต้นรำอยู่ด้วย ก็ดันเป็นครูของเธอที่โรงเรียนอีกทำให้จอห์นจึงเริ่มสติแตกและตัดสินใจทำตามสิ่งที่จดหมายบอก จากนั้นเขาก็ทำการตัดใบหน้าของตัวเองออกจากรูปถ่ายครอบครัวทุกรูป แล้วจัดการยิงคนในครอบครัวของตัวเองตายไปจนหมด พร้อมกับเปิดเพลงใส่อินเตอร์คอมภายในบ้านทิ้งเอาไว้ จนเวลาได้ผ่านไป2 สัปดาห์ แจสเปอร์ที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆ และได้ยินเสียงเพลงดังออกมา ก็เลยลองเปิดประตูเข้าไปดูข้างในนั้น จนพบกับศพของครอบครัวกราฟที่ถูกฆ่าตายภายในบ้าน ส่วนจอห์นกราฟก็หายตัวไปอย่างปริศนา และไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน จากนั้นทีโอโดล่าก็เอาจดหมายและภาพถ่ายศพของครอบครัวกราฟออกมาให้ดีนดู เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เธอเล่ามาทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง ซึ่งมันถูกปกปิดเอาไว้เป็นความลับจึงไม่มีใครรู้ว่าบ้านหลังนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะกลัวว่ามูลค่าของมันจะตกและขายไม่ออก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าหน้าตาของจอห์นกราฟเป็นยังไง เนื่องจากเขาได้ตัดรูปของตัวเองออกไปจนหมด เพื่อปกปิดตัวตนไม่ให้มีใครหาเจอ และเมื่อดีนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีคนปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจอาคาร และเข้ามาในบ้านของเขาก่อนหน้านี้ ซึ่งชายคนนั้นก็มีชื่อว่าจอห์นและเป็นพวกชอบเข้าโบสถ์เหมือนกันทำให้ดีนจึงคิดว่าบางทีชายคนนั้นอาจจะเป็นจอห์นกราฟ ต่อจากนั้นพอบ้านได้ติดกล้องวงจรจนเสร็จหมดแล้ว พวกนอร่าก็พากันย้ายของออกจากโรงแรมแล้วกลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านอีกครั้ง จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกำลังไปได้ดี แต่แล้วในระหว่างที่ดีนได้ออกไปทำงาน พร้อมกับพาลูกๆไปส่งที่โรงเรียน พอนอร่าไปเช็คดูที่ตู้จดหมาย เธอก็เจอกับจดหมายของผู้เฝ้าดูที่ถูกส่งมาอีกครั้ง บอกว่าเขายังคอยจับตาดูบ้านหลังนี้อยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่านอร่าจะติดกล้องวงจรเอาไว้รอบบ้านแล้วก็ตาม จากนั้นในเช้าวันต่อมา ดีนก็เห็นว่าดาโกต้าได้กลับมาที่บ้านของเขาอีกครั้ง ทั้งที่งานติดตั้งกล้องมันเสร็จไปหมดแล้ว ซึ่งดาโกต้าก็บอกว่ามันมีกล้องเสียไปตัวหนึ่ง เขาก็เลยจะเข้ามาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ และน่าจะเดินสายเสร็จในวันพรุ่งนี้ ต่อมาทีโอโดล่าก็ได้มาหาดีนที่บ้าน และปรึกษาเกี่ยวกับคดีที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ซึ่งดีนก็สงสัยว่าคนที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจอาคาร และเข้ามาในบ้านของเขาเมื่อหลายวันก่อน บางทีอาจจะเป็นจอห์นกราฟคนนั้น แต่ทีโอดอร่าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จอห์นกราฟจะต้องกลับมาที่นี่อีก และถึงมาจริงก็ไม่น่าจะบอกชื่อของตัวเองให้รู้ เธอจึงสันนิษฐานว่าชายคนนั้นอาจจะแค่แกล้งปลอมตัวเป็นจอห์นกราฟเพื่อจะหลอกให้ดีนรู้สึกกลัวเพียงเท่านั้น แล้วทีโอดอร่าก็บอกว่าเธอได้ไปสืบประวัติของเด็กที่ชื่อว่าดาโกต้ามา และรู้ว่าเขานั้นเป็นคนที่ชอบเล่นวิดีโอเกม เธอเลยสั่งให้คนเข้าไปแฮกคอมพิวเตอร์ของเด็กคนนั้น จนได้พบว่าชื่อที่ดาโกต้าใช้ในการเล่นเกม มันก็คือผู้เฝ้าดูทำให้ตอนนี้ทีโอดอร่าจึงสงสัย ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะเป็นดาโกต้า เพราะต้องการสร้างสถานการณ์ให้ครอบครัวของดีนรู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อจะได้ขายระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเองให้ ซึ่งเมื่อดีนได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว ต่อมาเขาก็คุยกับนอร่าว่าตอนนี้เอลลี่กับดาโกต้ากำลังแอบคบกันอยู่ เขาจึงจะหาทางพิสูจน์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า และขอให้นอร่ามาทำตามแผนเพื่อหาโอกาสเปิดดูมือถือของเอลลี่ จากนั้นนอร่าก็เข้าไปเรียกเอลลี่ว่าให้ลงไปทานมื้อเย็นกับทุกคนได้แล้ว พร้อมกับบอกว่าต่อจากนี้ไปห้ามไม่ให้ใครเอามือถือไปเล่นที่โต๊ะอาหารทำให้เอลลี่ก็เลยทิ้งมือถือเอาไว้ที่ห้อง แล้วลงไปทานมื้อเย็นกับครอบครัวข้างล่าง ซึ่งพอทุกอย่างได้เป็นไปตามแผน ดีนก็แกล้งทำเหมือนกับว่ามีอะไรกระเด็นเข้าตา และขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อล้างมันออก จากนั้นเขาก็แอบไปที่ห้องของเอลลี่แล้วเปิดดูในมือถือของเธอ จนเห็นว่าเอลลี่กำลังแอบคุยกับดาโกต้าอยู่จริงๆ แถมเธอยังได้ส่งรูปวาบหวิวของตัวเองให้เขาดูอีก ทำให้ดีนจึงรีบกลับลงไปหาเอลลี่ด้วยความโมโห บอกว่าต่อจากนี้ไปเธอจะต้องถูกกักบริเวณ และงดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อเป็นการลงโทษ ที่แอบทำอะไรลับหลังโดยไม่บอกให้พ่อแม่รู้ก่อน แถมเจ้าดาโกต้าก็เป็นผู้เฝ้าดูที่คอยส่งจดหมายมารบกวนอีกด้วย จากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา ดาโกต้าก็ได้มาที่บ้านของดีนอีกครั้ง เพื่อจะเปลี่ยนกล้องตัวใหม่แทนของเก่าที่เสียไปให้ แต่ทันใดนั้นดีนก็รีบออกมาหา แล้วอาละวาดใส่ดาโกต้าบอกว่าตอนนี้เขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ทั้งเรื่องที่ดาโกต้าเป็นผู้เฝ้าดูที่คอยส่งจดหมายมาข่มขู่แถมยังกำลังแอบคบหากับลูกสาวของเขาอีก ซึ่งเอลลี่ยังอายุเพียงแค่ 16 อยู่เอง ส่วนเอลลี่ที่กำลังดูอยู่ชั้นบน เธอก็แอบโทรเรียกตำรวจให้มาที่บ้าน บอกว่าตอนนี้พ่อของเธอกำลังทำร้ายคนอื่น จนกระทั่งเมื่อตำรวจได้พากันมาถึง ดีนก็รีบเข้าไปแจ้งความว่าดาโกต้าแอบนอนกับลูกสาวของเขา ทั้งที่ยังอายุ 16 ปีเท่านั้น แถมยังพยายามส่งจดหมายมาข่มขู่พวกเขาอีก แต่ทางตำรวจกลับบอกว่าเรื่องนอนกับลูกสาวถือว่าไม่ผิดกฎหมาย เพราะที่รัฐนิวเจอร์ซีย์แห่งนี้อายุ 16 ปีถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว และไม่สามารถเอาผิดได้ ต่อจากนั้นดาโกต้าจึงตัดสินใจยื่นฟ้องดีน ที่กล่าวหาในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำและชื่อในเกมที่มันเหมือนกับผู้ส่งจดหมาย มันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เพราะดาโกต้าเคยทำงานเป็นยามกะดึก ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือแค่เฝ้าดูความปลอดภัย ก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งชื่อเป็นตัวละครในเกม พร้อมกับยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยการให้ตรวจ DNA ว่าจะตรงกับคนที่ส่งจดหมายมาหรือเปล่า ส่วนทางฝั่งของเอลลี่ที่กำลังถูกกักบริเวณอยู่ในบ้าน เธอก็ได้แอบไปขโมยแท็บเล็ตของน้องชาย แล้วใช้มันไลฟ์สดเพื่อบอกว่าเธอกับผู้ชายผิวดำคนหนึ่งกำลังมีความรักต่อกันและคบหากันอยู่ แต่ว่าพ่อของเธอกลับไม่เห็นด้วย และกักบริเวณเธอเอาไว้ในห้อง เพื่อไม่ให้ออกไปเจอกับแฟนของเธออีก จากนั้นพอข่าวเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป หน้าที่การงานของดีนกับนอร่าก็เริ่มถดถอยลง เพราะมีข่าวว่าครอบครัวของพวกเขาทำการเหยียดสีผิว จึงไม่ค่อยมีใครอยากร่วมงานด้วย นอร่าจึงไปปรึกษากับคาเรนว่าตอนนี้เธอกำลังถูกทุกคนเกลียด ซึ่งคาเรนก็ช่วยแนะนำหาทางออกให้ โดยการบอกว่านอร่าควรจะรีบขายบ้านหลังนั้น แล้วหนีไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อยู่ที่อื่น เพราะจะได้ไม่มีใครมารบกวนพวกเธอได้อีก และตอนนี้ก็มีคนกำลังสนใจบ้านหลังนั้นอยู่พอดี ต่อมาเมื่อนอร่าได้กลับไปถึงที่บ้าน และเช็คดูตู้จดหมายอีกครั้ง เธอก็เจอกับจดหมายที่ถูกส่งมาโดยผู้เฝ้าดูอีกแล้ว ส่วนทางฝั่งของดีนที่กำลังเหม่อลอยอยู่ในที่ทำงาน จู่ๆหัวหน้าของเขาก็เรียกให้เข้าไปหา เพราะมีใครบางคนส่งเอกสารมาให้ และสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันก็คือคลิปวิดีโอของดีน ที่แอบเอาผู้หญิงคนหนึ่งมานอนด้วย ทั้งที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง ซึ่งพอดีนเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เพราะกำลังนอนหลับอยู่โดยไม่รู้ตัวเลย แถมในห้องของเขาก็ไม่เคยติดกล้องวงจรเอาไว้ด้วย ทำให้ดีนจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของดาโกต้าที่จัดฉากขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายเขาแน่ แถมผู้หญิงที่อยู่ในคลิปก็มีรูปร่างเหมือนกับลูกสาวของจอห์นกราฟที่ตายไปแล้ว ต่อจากนั้นพอดีนได้กลับออกมาจากออฟฟิศเขาก็เจอกับดาโกต้าที่กำลังมารออยู่ และดาโกต้าก็บอกกับดีนว่าคลิปนั้นมันเป็นฝีมือของเขาเอง ที่แอบติดกล้องเอาไว้ในห้องนอน และเห็นว่าดีนได้แอบเอาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานอนด้วย จึงส่งมันไปให้กับหัวหน้าของดีนได้ดู แต่ดีนก็บอกว่าเขาไม่เคยนอนกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งในวิดีโอก็เห็นว่าเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลยด้วยซ้ำและถามดาโกต้าว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับจอห์นกราฟได้ยังไง ถึงได้จ้างให้เด็กคนนั้นมาแต่งตัวเป็นลูกสาวของจอห์นกราฟแล้วเข้ามาจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเขาแบบนี้ แต่ดาโกต้าก็บอกว่าเขาไม่ได้จ้างใครมาทั้งนั้น เขาแค่ติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่อจะได้คอยจับตาดู ว่าดีนเป็นคนเขียนจดหมายเองหรือเปล่า เพราะสงสัยว่าจริง ๆ แล้วดีนอาจจะเป็นผู้เฝ้าดูซะเอง ที่พยายามเขียนจดหมายหลอกให้เมียกลัว จะได้ขายบ้านหลังนั้นเนื่องจากช่วงนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องการเงิน และเขาก็ดันเห็นผู้หญิงที่เข้ามาในห้องตอนกลางคืน ซึ่งทีแรกเขาก็กะว่าจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว และไม่ได้คิดจะเอามันไปบอกให้คนอื่นรู้ แต่ว่าดีนดันมากล่าวหาในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำผิด เขาจึงไม่พอใจและต้องการจะแก้แค้น ซึ่งพอดีนได้ยินแบบนั้นก็เลยขอโทษที่เคยหาเรื่องดาโกต้า แต่ถ้าหากว่าดาโกต้าไม่ได้เป็นคนจ้างผู้หญิงคนนั้นมา แล้วสรุปเธอเป็นใครกันแน่เข้ามาในบ้านของเขาได้ยังไง